สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดจันทบุรี สรุปข่าวเด่นในรอบเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แปด พฤษภาคมที่ชั้นหนึ่ง อาคารองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรี นายสุธีทองแย้มผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี พร้อมด้วยนางสุนิชชาทองแย้ม นายกเหล่ากาชาดจังหวัดจันทบุรี นำคณะกรรมการเหล่ากาชาดและสมาชิกกองร้อยอาสารักษาดินแดนจันทบุรี ช่วยกันจัดสิ่งของถุงยังชีพเครื่องใช้ที่จำเป็นในการดำรงชีวิต เพื่อนำไปมอบให้แก่ประชาชนกลุ่มเสี่ยงที่กักตัวเองในบ้าน เก้า พฤษภาคมที่โรงพยาบาลสนาม จันทร์ประชาร่วมใจตำบลจันทเขลม อำเภอเขาคิชกูฏ นายสุธีทองแย้มผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีพร้อมด้วย พันตำรวจโทดรธนพัฒน์กิติวงศา สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดจันทบุรีเขตหนึ่ง นายแพทย์สาธารณสุขและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้เยี่ยมให้กำลังใจผู้อำนวยการโรงพยาบาลสนามบ้านจันทเขลม แพทย์พยาบาลบุคลากรทางการแพทย์และทหารนาวิกโยธิน สิบ พฤษภาคมที่กองร้อยอาสารักษาดินแดนโรงเรียนวิวัฒน์พลเมือง ฝ่ายปกครองจันทบุรี นายสุธีทองแย้ม ได้นำสมาชิกอาสารักษาดินแดน ช่วยกันจัดเตรียมสถานที่และประกอบเตียงกระดาษที่ได้รับมอบจากบริษัท เอส ซี จี พร้อมฉากกั้นเตียงที่ได้รับมอบจากโรงแรมเกษมสาร เพื่อเตรียมความพร้อมเป็นสถานที่กักตัว Local Quarantine สิบ พฤษภาคม กองทัพเรือโดยกองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราด เดินหน้าจัดกิจกรรมกองทัพเรือร่วมใจสู้ภัยโควิด สิบเก้า เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในพื้นที่จังหวัดจันทบุรี โดยพลเรือตรีปริญญาธรรม ภูลพิทักษ์ธรรม รองผู้บัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราด พร้อมด้วยพลเรือตรีอภิลักษณ์กลิ่นมน เสนาธิการ และจิตอาสาได้เดินเท้าเคาะประตูบ้านประชาชนส่งมอบอาหารน้ำดื่ม และหน้ากากอนามัยแก่ประชาชนเขตเทศบาลเมืองจันทบุรี เพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า สิบสอง พฤษภาคมที่ห้องรับรองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี ประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดจันทบุรี ได้นำคณะเข้ามอบเงินสดและสิ่งของที่จำเป็นในการป้องกันยับยั้งสถานการณ์โควิดเพื่อนำไปมอบให้โรงพยาบาลเหล่ากาชาดจังหวัดและหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้องหลังจากนั้นที่บริเวณด้านหน้าอาคารศาลากลางจังหวัดจันทบุรีผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีได้รับมอบสิ่งของจากสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดจันทบุรีและภาคเอกชนที่บริจาคเพื่อนำไปใช้ในการป้องกันยับยั้งรวมทั้งสร้างขวัญกำลังใจแก่แพทย์พยาบาลบุคลากรทางการแพทย์โรงพยาบาลและโรงพยาบาลสนาม สิบสอง พฤษภาคมที่บริเวณลานพระบรมราชานุสาวรีย์หน้าตึกประชาธิปกศักดิเดชโรงพยาบาลพระปกเกล้านายอลงกรณ์แอครัตน์รองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีพร้อมด้วยภริยาและภาคเอกชนร่วมมอบเงินสดและสิ่งของที่จำเป็นในการป้องกันรักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ในช่วงเดือนพฤษภาคมที่ไปรษณีย์จันทบุรีเกษตรกรชาวสวนผลไม้พ่อค้าแม่ค้าประชาชนทั่วไปนักเรียนนิสิตนักศึกษาหันมาขายสินค้าออนไลน์เพิ่มช่องทางการตลาดลดผลกระทบในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า โดยนำสินค้าผลไม้ตามฤดูกาลของจันทบุรีที่กำลังให้ผลผลิตมาฝากไปรษณีย์จันทบุรีเพื่อส่งไปยังลูกค้าปลายทาง ภายหลังจากที่จังหวัดจันทบุรีโดยผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีได้ออกประกาศเรื่องมาตรการควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในพื้นที่จังหวัดจันทบุรี กอรมน ร่วมกับฝ่ายปกครองทหารตำรวจหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ออกสุ่มตรวจตั้งด่านประชาสัมพันธ์ขอความร่วมมือประชาชนงดออกจากเคหสถานในเวลา ยี่สิบสองถึงสี่นาฬิการะหว่างวันที่ สิบสามถึงสามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากการสุ่มตรวจได้รับความร่วมมืออย่างดีจากประชาชนและไม่พบการกระทำผิดฝ่าฝืนคำสั่ง สิบเจ็ด พฤษภาคมที่มหาวิทยาลัยราชภัฏอรัมภัยพันนีนายสุธีทองแย้มผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีนำทุกภาคส่วนร่วมรับมอบโรงพยาบาลสนามและสถานกักกันโรคท้องที่ แอล คิว จากผู้ช่วยศาสตราจารย์ไวยกูลทองอารามรักษาราชการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏอรัมภัยพันนี ที่วัดไผ่ล้อมพระอารามหลวงตำบลจันทนิมิตรอำเภอเมืองเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลพระปกเกล้าจันทบุรีได้นำรถเก็บตัวอย่างชีวนิรภัยพระราชทานมาตรวจคัดกรองเชิงรุกให้กับประชาชนในพื้นที่และแรงงานต่างด้าวกลุ่มเสี่ยงแคมป์คนงานจำนวนสามร้อยคนเช่นเดียวกับที่วัดบุรพาพิทยารามได้นำรถเก็บตัวอย่างชีวนิรมัยพระราชทานมาตรวจคัดกรองเชิงรุกกลุ่มแรงงานสถานประกอบการหลงผลไม้ในพื้นที่อำเภอท่าใหม่จำนวนสามร้อยคน สิบเก้า พฤษภาคมคณะทำงานศูนย์ปฏิบัติการควบคุมโรคจังหวัดจันทบุรีนำโดยนายณัฐพงศ์สิริบุญปลัดจังหวัดจันทบุรีพร้อมด้วยหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องได้เดินทางตรวจเยี่ยมชมความพร้อมของสถานที่กักกันเฉพาะองค์กรหรือ Organization Quarantine เพื่อใช้ในการกักตัวคนไทยที่ไปทำงานต่างประเทศเพื่อนบ้านแล้วกลับมาในราชอาณาจักรรวมทั้งแรงงานสามสัญชาติลาวกัมพูชาเมียนมาที่เตรียมเดินทางเข้ามาทำงานในประเทศไทยอย่างถูกต้องตามกฎหมายตาม เอ็ม โอ ยู นายสุธีทองแย้มผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีเปิดเผยข้อมูลที่รับทราบมาจากนางสาวอาทินันท์อินทรพิมพ์กงสุลฝ่ายเกษตรประจำสถานกงสุลใหญ่ณนครเซี่ยงไฮ้ว่าจากความร่วมมือและความเข้มงวดของจันทบุรีในการส่งออกผลไม้ทุเรียนที่มีคุณภาพสดและอร่อยส่งผลให้ยอดนำเข้าทุเรียนปีนี้ของตลาดเจียชิงและผู้นำเข้าทุเรียนจากไทยในประเทศจีนเพิ่มขึ้นมากกว่าร้อยละสิบส่งผลดีต่อรายได้เกษตรกรจึงขอให้เกษตรกรรักษาคุณภาพมาตรฐานทุเรียนแบบปีนี้ตลอดทุกปี ในช่วงเดือนพฤษภาคมตามอำเภอหมู่บ้านชุมชนต่างๆได้เร่งประชาสัมพันธ์เชิญชวนประชาชนร่วมลงทะเบียนเพื่อขอรับการฉีดวัคซีนเช่นที่บ้านคลองเตยหมู่ที่สิบสี่ตำบลคลองนารายอสมพร้อมด้วยผู้ใหญ่บ้านผู้นำชุมชนคณะกรรมการหมู่บ้านร่วมกันเดินรณรงค์เคาะประตูบ้านเชิญชวนประชาชนในหมู่บ้านลงทะเบียนเพื่อฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ยี่สิบห้า พฤษภาคมที่ชั้นหนึ่ง อาคารองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรี นางสาวปานีนาคนาถรองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีพร้อมด้วยนางสุนิชาทองแย้มนายกเหล่ากาชาดจังหวัดจันทบุรีนำคณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดจันทบุรีและสมาชิกกองร้อยอาสารักษาดินแดนจังหวัดจันทบุรีช่วยกันจัดสิ่งของถุงยังชีพเครื่องใช้ที่จำเป็นในการดำรงชีพที่สภากาชาดไทยและสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดจันทบุรีจัดเตรียมก่อนส่งมอบนายอำเภอและผู้แทนอำเภอเป็นชุดถุงยังชีพชุดทานน้ำใจกู้ชีวิตฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า ในช่วงเดือนพฤษภาคมทุกสัปดาห์จังหวัดจันทบุรีได้ประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดจันทบุรีเพื่อติดตามสถานการณ์และวางมาตรการพร้อมรับฟังความคิดเห็นเพื่อเสริมมาตรการของจังหวัดให้รัดกุมครอบคลุมกลุ่มเป้าหมายเน้นการตรวจเชิงรุกยับยั้งกลุ่มเสี่ยงทั้งชาวไทยชาวต่างชาติกลุ่มผู้ประกอบการแรงงานหลงผลไม้ยับยั้งการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า รวมทั้งเฝ้าระวังการแพร่ระบาดจากคลัสเตอร์ใหม่จากต่างจังหวัดที่อาจแพร่ระบาดมายังจันทบุรีอย่างไรก็ตามสถานการณ์โควิดในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีเริ่มดีขึ้นหลังจากที่จังหวัดได้ปรับแผนเชิงรุกค้นหาผู้ติดเชื้ออย่างละเอียดต่อเนื่อง